ไม่มีใครตื่นเลย เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางไปกรุงเทพกันนะคะ นี่ นอน นอนสบาย น้องๆดู หน้าตาไม่ enjoy ในการนั่งรถเลย <laughs> แต่ตัวเล็ก happy นะคะ แต่ตัวโตไม่ค่อย happy เท่าไหร่ ยิ้มสิลูกอ่ะเอ๋ ตอนนี้นะคะเราก็ให้น้องๆพักกินข้าวกันอยู่ค่ะ ระหว่างทางนะคะ นอนกันหมดแล้วค่ะ มันนี่ก็นอน หมีก็นอน ตอนนี้เราแวะกันที่ร้านขนมนะคะ เพื่อให้น้องๆได้ลงมายืดเส้นยืดสายกันสักนิดนึงค่ะ เพราะว่าการเดินทางค่อนข้างหลายชั่วโมงน้องๆจะเมื่อยได้นะคะ ตอนนี้ใกล้ถึงสระบุรีแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้เดินทางมาถึงกรุงเทพเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ น้องๆก็มาหาคุณตากับคุณยายนะคะ แล้วก็อ้อนกันยกใหญ่เลยค่ะ ตอนนี้แย่งความรักกัน โอ้โห หล่ำสุดยอดค่ะ โอ้โอ้โอ้ยต้องขึ้นให้ได้ ต้องขึ้นให้ได้ โอ้โห
ไปนอนที่เลย
อ้อนเก่งค่ะ อ้อนหนักมากค่ะ เดือนหนึ่งจะมาเจอกระหล่ำจะมาเจอคุณตาคุณยายประมาณ
หวงหวง
เดือนละครั้ง หรือบางทีก็2เดือนครั้ง 3เดือนครั้งนะคะ
หวงใช่ไหมลูกฮะ
วันนี้เดินทางจากสกลมากรุงเทพ ระยะเวลารวมๆประมาณ 13 ชั่วโมง ค่อนข้างนานพอสมควรค่ะ ยังไงวันนี้ก็เดี๋ยวให้น้องๆไปพักผ่อนกันก่อนนะคะแล้ว
อ้อนจัง
บ๊ายบายค่ะเดี๋ยววันนี้ขอตัวพักก่อนนะคะ
อ้อนจังเห็นไหม
พบกันคลิปหน้าจ้า